โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ และมาถึง Legend Rare ของเซตนี้แล้วนะฮะ Lumina ก็สำหรับเจ้า Lumina นะฮะ ก็จะมีเลือดอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะฮะ แล้วก็ damage อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย damage เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ และการโจมตี สามร้อยสามสิบ โจมตีทุกๆ สี่จุดห้า วินะฮะ movement speed อยู่ที่ สามสิบสอง วิ่งอย่างไวนะฮะ knockback สามครั้งเท่านั้นนะฮะ เวลาในการ recharge อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า วินะฮะ แล้วก็มี skill เอนเซรีทอสต่อเอเลี่ยนนั่นเองนะฮะ รับ damage จากพวกเอเลี่ยนเบาลงถึง หนึ่งในเจ็ด เลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ weaken เอเลี่ยนนะฮะ ถึกไม่พอนะฮะ เออ ทำให้ศัตรูตีเบาลงครึ่งหนึ่งด้วย เออ โอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะ สำหรับไอ้เจ้าร่างหนึ่งเนี่ย เพราะว่ามัน recharge ไวไง แล้วก็ weaken นานด้วยนะฮะ ห้า วิเลยทีเดียว ส่วน skill ต่อมานะฮะ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เจาะ barrier นั่นเองนะฮะ แล้วก็ skill ต่อมาก็คือไม่รับผลจาก slow แล้วก็ warp นะฮะ เออ คือไม่มีอะไรมาหยุดเขาได้จริงๆนะฮะ เออ วิ่งไวแล้วแถมมีป้องกัน slow ด้วย เออ ส่วนในร่างที่สองนะฮะ Luminaria นะฮะ ก็จะมีเลือดที่เพิ่มมากขึ้น พลังโจมตีที่เพิ่มมากขึ้น ระยะที่ไกลขึ้น แล้วก็เวลา recharge นานขึ้นเช่นกันนั่นเอง เลือดเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน นะฮะ แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะฮะ และ damage เฉลี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หกพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ระยะการโจมตีนะฮะ เพิ่มขึ้นจาก สามร้อยสามสิบ นะฮะ เป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึง ก็ไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าไม่ต่างกัน เออ ระยะการโจมตีใกล้ๆกันนะฮะ เออ เพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวเอง แล้วก็ Movement Speed นะฮะ ลดลงนะฮะ จาก สามสิบสอง เป็น สามสิบ นะฮะ ก็ <laughs> ดีแล้ว อย่าวิ่งไวกว่านี้เลย เออ สามสิบ กำลังพอดีนะฮะ knockback สามครั้งนะฮะ ก็กลางๆนะฮะ เออ กลางๆ แล้วก็เวลาในการ recharge เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบสี่จุดห้า วินั่นเองนะฮะ ส่วน skill นะฮะ ก็จะเหมือนเดิมเลย เพียงแค่โอกาสติดนะฮะ weaken จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็โอกาสติดเจาะโล่นะฮะ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เออ ก็บอส map บอสแบบเลยจริงๆ Luminaria เนี่ย เออ แต่ แต่ <laughs> มีแต่อีกแล้ว บอส map เฉพาะด่านที่เป็นเอเลี่ยนนะฮะ เออ ถ้าเอาไปสู้กับพวกอื่นอะสีอื่นเนี่ย ไม่เก่ง ไม่เก่งเลย เออ ก็เหมาะเอาไปสู้กับเอเลี่ยนอย่างเดียว แต่ถ้าเอเลี่ยนอย่างเดียวเนี่ย บอส map นะฮะ เออ ดูบามุดเป็นตัวอย่างได้นะ เกา เกาไม่เข้า เออ ตีไม่เข้า เออ เยี่ยมจริงๆนะฮะ เออลืมบอกไปนะฮะ ในร่างแรกนะฮะ ใช้เงินในการเรียกออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน่วยนะฮะ แล้วก็ในร่างที่สองใช้เงินในการเรียกออกมาอยู่ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โห บอส map ขนาดนี้ใช้เงินน้อยอีกนะฮะ ดูจาก status แล้ว <laughs> คือแบบไม่สัมพันธ์กับเงินเลยอะเงินแบบใช้ใช้น้อยนะฮะ ถ้าเทียบกับ status ที่ได้มาโคตรคุ้มนะฮะ แต่ก็นั่นแหละนะฮะ มันไม่ค่อยหลากหลาย เออ ใช้ได้กับไม่กี่ด่านเท่านั้นนะฮะ สู้กับสีอื่นได้ไหมก็พอได้อยู่นะฮะ เออ พอได้อยู่ แต่มันไม่ มันไม่ได้ถึกอะเออ ถ้าสู้กับสีอื่น มันไม่ได้เป็นบอส map อะเออ